รับสิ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 บส,สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับบ้านผมสวัสดีครับหนึ<ม>่งเาหนึ่งพูดอยู่ครับพี่ครับบ้านผมอยู่กระเสมสันนะครับขอแจ้งเหตุ <c oughs> ด่วน <c oughs> ได้ไม่ต้องห่วงอตอนนี้มีจนบุกเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าไปตรวจอีก,กินน่ะที ชั่วมงคงถึงพอด,ดีตอนนั้นกูตายน้องใจเย,ย็นเ็นอย่าหยาบคายถึงตอนนั้นจริงๆอะกูตายเออก็ได้เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจเฮ้ยเปินเนี่ยไม่ต้องแล้วนะผมฝากซื้อน้ำเอามากรวดเนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชดกันจังคนบุกเข้าบ้านไม่ระมัดระวัง ชอบมันลำบากพวกพี่ๆประจําน้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สงบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตบปมมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะคือผมต้องทนเฮ้ยพี่มันมาชั้นบนออย่าเป็นกังวลระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์คือผมว่าผมตอนนี้ผมจะเป็นลมระหว่างที่รอพี่ว่าน้องไปสวดมนต์นะมาพี่ขอชื่อจริงฮะ พี่จะทำเรื่องในระบบมันต้องอ้างอิงผมเข้าใจในระบบผมเคยทำสำนักพิมพ์แต่ถ้าพี่ใช้อย่างนี้ผมว่าผมโดนเยงน้องพี่ก็แค่ทำตามขั้นตอนโอ้ยมาถึงจุดนี้ผมก็ยอมพี่จะเอาอะไรเอาให้หมดเลขบัญชีไปสนีเลขภาษีอากรออผมจะกับพงติดลมบนพ่อชื่อเสือแม่ชื่อสาวสวนชื่อเล่นปังกรหนึ่งห้าศูนย์ศูนนึ่ขอสามหนึ่งสามแปเก้าศูน์ศูนย์นเอ๊ น้องนามสกุลติดลมบอแล้วนามสกุลทรงอิทธิพลอ๋อพ่อของผมไปต่างจังหวัดจริงๆเขาเป็นทหารเขามียศในพลออน้องนามสกุลติดลมบอลน้องน้มสกุลติดลมบอลเพิ่งไปหยิบปืนใส่ชุดเกราะให้เวลา30มสวิไปสตาร์ทรถยนต์เชื่อเลยว่างงเฮ้ยไปไปไปมากันทั้งกรม